สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ ผมจะมา สอน เล่นเกม นารูโตะนะครับ คลิปก่อนผมก็สอนโหลดไปแล้วนะครับ ก็ไปดูเลยดีกว่าครับ การเข้านะครับ ถ้าเข้าแรกๆมันจะต้องรอนานหน่อยนะครับ เอ่อวันนี้ผมจะเล่นเป็นแบบ แบบอมตะนะครับ ก็คือจักระก็ถ้าลดแล้วก็เพิ่มเองนะครับ แล้วก็พลังก็เพิ่มเองนะครับ กด S เข้าไปเลยครับ S แล้วก็เลือกตัวตามใจนะครับ ผมไม่ค่อย ผมไม่ ผมไม่ค่อยได้เล่น ฝั่งนี้นะครับ ผมก็มาเล่นฝั่งนี้นะครับ ผมชอบเป็น ภาค ภาคก่อนโน้นที่ผมเคยเล่นเป็นภาคใหม่กว่านี้นะครับ ผมชอบเล่นนารูโตะตอนหมวดเซียนครับ แต่วันนี้ผมจะสอนเล่นเป็นนารูโตะปกติแล้วนะครับ แล้วก็ เอา ลักลีแล้วกันนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ A A A อย่างเดียวเลยครับ แล้วก็มาดูวิธีเล่นกันเลยนะครับ ต่อยปกตินะครับ ก็ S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  นี่คือตัว S นะครับ ต่อยอย่างนี้คือตัว S นะครับ ต่อยแบบนี้คือตัว A นะครับ สำหรับนารูโตะตัวเดียวจะมีแบบอย่างนี้นะครับ กด Q นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ และถ้ากด Q กับลูกศรตัวลงนะครับ ก็จะเป็นท่ากระสุนวงจักรนะครับ แต่เป็นกระสุนวงจักรที่แรงกว่านะครับ กระสุนวงจักร แบบพิเศษนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ และที่ระหว่างนี้นะครับ และถ้าเรากดตัว W ค้างนะครับ มันก็จะ บางทีมันอาจจะต่อยนะครับ แต่เนี่ยมันจะต่อยแรงกว่าเดิมนะครับ นี่คือกดตัว Q เหมือนกันนะครับ แล้วกดตัว Q อีกครั้งหนึ่งซ้ำนะครับ มันจะได้ออกตัวนี้ออกมานะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็คือสมมติกลายเป็นอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ กลายเป็นพึ่งกายอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างอ่ะ กดตัว Q ซ้ำอีกทีนึงนะ ถ้ากดตัว Q อีกครั้งหนึ่ง เนี่ยกดอย่างเงี้ย เอามึงอ่ะ ก็ดูไปนะครับ ก็ ก็เอาใหม่แล้วกันนะ อ่ะเปลี่ยนตัวดีกว่า เอาเอาตัวตัวเดิมนะ นั่นเป็นซาสึเกะดีกว่า เฮ้ย นารูโตะนั่นแหละ ก็เอาใหม่เลย ไม่ต้องการโหมดเสียนะครับ กด ถ้าก็ดาวกระจายวงจักรนะครับ ก็กด S แล้วก็ เฮ้ย กดพร้อมกันเลย S แล้วก็ลูกศร X แล้วก็ตัวลูกศรลงนะครับ อย่างเงี้ย เฮ้ย ไม่ใช่ ผิดสิ W ครับ W แล้วก็ลูกศรลง ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะท่องของมันไป ท่องของมันไป กระสุนมงเราก็จะเออจักอะไรครับ มันก็จะบ่นออกมาไปแล้วก็ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะกระเด็นออกมาแต่ถ้าคุณกดเมื่อกี้เป็นโหมดเซียนอะที่มีลูกตาของโหมดเซียนขึ้นมา คุณกด W แล้วก็ลูกศรลงพร้อมกันมันจะ ใช้ให้มันไม่กระเด็นออกนะครับมันจะทำเป็นเครื่องแทน แล้วเข้าไปไกลๆนะครับ แล้วกด S แล้วก็ลูกศรลงนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเอ้ยกระสุนมงจาก ลูกใหญ่กว่าเดิมเสร็จ เข้าไปใกล้อีกรอบนึงครับ กดลูกศรลงแล้วก็ตัว A พร้อมกันเหมือนกันครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะสอนเมื่อกี้ผมบอกไปนะครับพออย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับ ก็กดเหมือนกับดาวกระจายวงจักรเหมือนเดิมนะครับ กดลงมาเลยครับ แต่มันจะเปลี่ยนรูปแบบอย่างหนึ่งนะครับ ก็ดูนะครับ เห็นไหมครับมันจะไม่กระเด็นนะครับมันจะเคลื่องแทนนะครับ ปรับให้เป็นหน้าจอใหญ่แล้วนะ กดช่วงหัวมันครับ ก็จบนะครับ นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มาดูหอยลีบ้างดีกว่าไอลีนะไอลีล็อกลีนะครับ ลีอ้าวลีก็ขยับไม่ได้นะครับเพราะเล่นไปของผมมันเป็นอย่างนี้แหละ บางทีอาจจะขยับได้บางทีก็ขยับไม่ได้นะครับ ก็ ไปดูตัวอื่นบ้างดีกว่านะครับ มาซาสึเกะดีกว่า แล้วก็อิตาจินะคันนะ ถ้าเป็นซาสึเกะกับอิตาจินะครับ อ้าวเกมผมที่ว่าเป็นอย่างนี้นะครับคือหลุดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับผมเปิดเร็วนะครับ เหมือนเดิมตัวเดิมครับ กด S หรือ A ก็ได้นะครับเลือกตัวนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเป็นอิตาจิกับซาสึเกะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีบ่นไปแต่ผมไม่สนใจกด S ไปเลยนะครับเสร็จก็มาดูนะว่าวิธีเปิดเนตรวงแหวนนะครับ ก็กด Enter นะครับ สำหรับตัวที่มีเนตรวงแหวนนะโอเคครับ แล้วก็ท่าเหมือนกันแต่ซาสึเกะมีความพิเศษก็คือขอบแพงก็เดินตรงนี้กดแล้วก็กด Q W พร้อมกันนะครับปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะครับส่งได้แค่นี้แหละครับเนี่ย แล้วก็ซาสึเกะมีความพิเศษกว่าคนอื่นนะครับคือสามารถหลบท่าได้นะครับนี่ไงอย่างเงี้ยสมมติต่อยปุ๊บเนี่ยก็จะหายตัว อย่างเงี้ยเลือดก็จะลดน้อยลงนิดหน่อย เสร็จท่านี้ก็ แต่ท่านี้โดนแน่นอนครับต้องโดนแล้วแหละ หาจันทานะครับ หรือเปล่าไม่ได้ดูมานานละ ปุ๊บก็เสร็จเลยครับลดตั้งเยอะเลยนะครับ เลือดลดเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูท่าซาสึเกะบ้างดีกว่า ก็กดลงไปปุ๊บปุ๊บอ้าวไม่โดนครับ กดปุ๊บเข้าไปแล้วนะครับ ในวงแหวนไม่ดียังไงก็คือ มันทำให้คนตัวตัวคาสโลนะครับเห็นไหมครับดูซาสึเกะกระโดดนะครับภาพนะ อ่ะดูนะ เห็นไหมครับเซลไอ้นี่ แล้วก็ ท่า ลูกเบาไฟนะครับเห็นไหมซาสึเกะหลบท่าได้นะครับ ท่างูนะครับ เสร็จมาดูท่านี้ดีกว่า ปึ๊บ นี่นะครับ กดตัวนี้นะก็แป๊บนึงนะ ตัวนี้ก็ อ้าวค้างเลยครับ ตัวนี้ก็ตัวดีกับตัวดีกับลูกศรลงพร้อมกันนะครับ ก็ โอเคนะครับอ่ะลองดูทาคาชิสักตัวนึงกัน ทาคาชิกับ ทาคาชิกับใครดี ทาคาชิอากาเซียลามกแล้วกันนะ อ่ะหลุดก็ไม่เป็นไรเลยครับ ก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ